งวดที่แล้วเข้า059
ยัง
เจ้าอีก ไหนสิเอากล้องเขาไปตั้งของเจ้านะ
เอาสวัสดี
เอา
สวัสดี
ก็มื้อนี้มาตามเลขนะครับของช่างจรวด
ครับได้เลยครับ ทางลมทางแม่ทางไสยศาสตร์เขาก็ใช้เป็นลมเพลลมพัด งวดที่แล้วก็ทำไว้ว่าจะออกคลิป แต่ไม่ได้ออกได้059แต่ว่าได้ส่งทางไลน์กลุ่มเขาก็ถูกกันเยอะ
ครับ
ก็บางคนก็ได้เป็นแสนเหมือนกัน กับ59
เป็นสูตรที่
ครับงวดที่แล้วก็เลยลองทำดู
รัฐบาลไทยนะครับ 16 ตุลาคม 2567 นะครับ
พี่น้อง
มาลุ้นกันนะครับสำหรับ
ดูชัด
งวดที่แล้วก็คือ059มาตรงๆเนาะ
ครับ
เดี๋ยวงวดนี้ก็คืองวดประจำวันที่
ที่ดูไว้
16 เดือน
เดี๋ยวค่อยดูนะครับ เพราะว่าทีมงานมาเยอะนะครับค่อยๆดูจะได้ช่องนะครับ
แล้วก็39แล้วก็450แล้วก็61
ๆอ่ะแคปแคปเลย
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ขอให้โชคดี
ป้าทิพย์ Channel ค่ะ
รัฐบาลไทยในวันที่
มาถ่ายทำที่ศาลปู่องค์ดำช่างจรวดนะคะกดแชร์ด้วย
ไหนเนาะนี่เนาะได้มาจากไหนเนาะ
ทำพิธีครับทำพิธีเป็นเลขลอยลม
ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ป้าทิพย์ Channel ด้วยเด้อ
เลขลอยลมสูตรโบราณ
เลขลอยลมสูตรโบราณ
งวดที่แล้วเป็นยังไงครับ
อาจารย์จรวด
งวดที่แล้วเข้า
ค่ะ
059
059
783
แต่ว่างวดนี้งวดประจำวันที่
45061
ครับ
ตุลาคม 2567
ครับ
งวดที่แล้วก็เข้า
783 แล้วก็ 39
ครับ
แล้วก็ 450 ก็ 61 มีแค่นี้ครับ
ครับ มีแค่นี้เน้นๆครับ
เน้น
เน้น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 ค่ะอย่าลืมเด้อค่ะ
กำกับไว้ครับต้องเป็นเฉพาะทาง
ๆที่เคาะทางคือครูอาจารย์เขาก็ให้ เป็นคาถาที่ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นสูตรแขนงหนึ่งเนาะสมัยเป็นเด็กเห็นเขาทำกันก็ครูบาอาจารย์ก็บอกว่ามันเป็นสูตรแขนงหนึ่ง มันเป็นเหมือนในคนเราอยู่